อ้าวสวัสดีครับคุณไม้วันนี้ผมเรียกคุณมาเนี่ยเพราะคุณเนี่ยได้รับเลือกเป็นพนักงานดีเด่นของบริษัทเรา คุณมีแนวทางในการปฏิบัติยังไงให้คุณเนี่ย สามารถอยู่ร่วมกับคนในบริษัทเราเนี่ยและพัฒนาของตัวเองเนี่ยได้ไปได้ไกลมากขึ้นเนี่ยคุณมีอะไรจะบอกไหม
เอ้าสวัสดีค่ะพี่น้ำมนต์
อ้าวสวัสดีเป็นไงบ้างทำงาน
อืก็มีเด็กฝึกงานเข้ามาช่วยทำงานนะคะก็เลยรู้สึกว่าโอเค
อ๋อดีแล้วมีความสุขทำงานเพื่อนร่วมงานดีมีความสุข
ใช่มีความสุขมากเลยค่ะ
อ๋อเออ
ก็มีเด็กฝึกงาน เอ้ามาแล้วเหรอ
ใช่พี่มายสวัสดีค่ะเดี๋ยวเอาของไปวางก่อนแป๊บ
สวัสดีค่ะ โอเคจ้า
ทำอะไรอยู่อะวันนี้มีอะไรให้หนูช่วยไหม
มีจ้าวันนี้อะ
อุ้ยพี่มายอันนี้พี่มายพิมพ์ผิดอะ
จริงเหรอ
ใช่ใช่ใช่
อุ้ย ขอบคุณนะ
ค่ะ
เดี๋ยวแก้เลย โอเค
ใช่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 แบบนี้แหละ อืม
อืม ทำงานมาเดือนนึงเป็นไงบ้างคะ
ก็โอเคนะแบบพี่ๆก็น่ารักทุกคนเลยสอนงานหนูแบบดีมาก
อืม มีความสุขก็ดีแล้ว เอาหัวหน้าสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อ้าวสวัสดีครับ เออมาไออันนี้ดูให้พี่หน่อยดิอันนี้มันมี เนี่ยมันแบบ แปลกๆอ่ะสีมันไม่ค่อยอันนั้นเลยอ่ะลองปรับสีปรับอะไรหน่อย
ได้ค่ะเดี๋ยวหนูแก้ไขให้นะคะ
โอเคครับ
แต่หนูว่าแบบนี้น่าจะดีกว่าไหมคะพี่
ตรงเนี้ยนะ
ใช่ค่ะตรงนี้ค่ะตรงนี้
อ๋อโอเค ได้ได้ได้เออพี่ว่าก็ดีเหมือนกันนะ
อืม โอเคค่ะ เดี๋ยวปรับให้นะคะ
โอเคเออแล้วเด็กใหม่เป็นไงบ้าง
ก็งานก็ยากอยู่ค่ะแต่ว่าก็ทำได้อยู่เพราะว่าพี่ไมค์ก็คอยสอนอยู่ตลอดค่ะ
เออดีละดีละ โอเคครับ งั้นเดี๋ยวเที่ยงนี้พี่ของานด้วยนะ
ได้ค่ะได้
โอเคครับ
โอเคค่ะสวัสดีค่ะ
น่า
เพราะว่าพร้อมเรียนรู้และรับคำติชมจากผู้อื่นไม่ว่าจะเป็นผู้ใหญ่หรือเด็กหรือเพื่อนร่วมงานเลยปรับตัวให้หนูทำงานร่วมกับผู้อื่นได้ค่ะ
เฮ้ยผมว่ามันเป็นแนวคิดที่ดีเลย ผมต้องเอาไปปรับใช้องค์กรมาเนี่ยเพื่อที่องค์กรเราได้พัฒนามากยิ่งขึ้นเพราะองค์กรเรามีคนหลายคน บางคนอาจจะไม่ได้คิดเหมือนคุณ ซึ่งเป็นความคิดที่ดีมากบอกสมนะที่ปีนี้คุณได้เป็นพนักงานดีเด่นของบริษัทเรา เอาไปเลย โบนัส10 เดือน
โบนัส10 เดือน
ไอ้ยาหลังนี่ไม่ใช่
ก็จบไปแล้วนะครับผมกับคลิปวิดีโอที่พวกเราได้นำเสนอกันไปเมื่อกี้นะครับ เป็นการเสนอเกี่ยวกับการอยู่ร่วมกันในสังคม ไม่ว่าคุณจะอยู่ในองค์กรไหนก็ตามนะครับ การอยู่ร่วมกันในสังคมคือการมีอัธยาศัยที่ดีนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการเพื่อนร่วมงาน หรือ คนที่อยู่สูงกว่าเรานะครับนั่นเป็นสิ่งที่สำคัญมากครับการอยู่องค์กร และคุณจะมีความสุขในองค์กรครับ แค่คุณทำตามสิ่งนี้ก็ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ